ไอเอาเรื่องที่ไอเฉินก่อนที่มันโทรตาม
อ่ะเดี๋ยวผมลงรูปในแฟนเพจให้ดู
มาใกล้ๆดิควาย
คนดูดูเองแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวเอารูปไปดู
ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โหแลบลิ้นอ่ะมันนอนแลบลิ้นอ่ะ
ที่แบบไม่เกี่ยวไหม
ไม่น่ามีครับน่าจะหมดเนี่ยแหละครับที่โดนจับหมดเลย
ว่ามามึงที่มึงโทรตามกูเรื่องอะไร
สับน่าจะสลับอยู่
ไม่กูไอ้นี่ไงไอ้ที่ตำรวจเขาบอกว่าให้ตามมึงมาตำรวจเผือกเป็นคนพูดเองตำรวจเผือกพูดเลยครับเนี่ยที่ให้ตามมาเพราะอะไร
อ๋อแค่นี้ครับแค่อยากให้ผบ.ดำมาใช่ครับเขารู้อยู่แล้วว่ามาเรื่องอะไร
เขารู้อยู่
อ้าวแล้วมันเรื่องอะไรมันมีหลายเรื่อง
ก็เรื่องอะไรอะผบ.ก็ผมรู้มาเอางี้ผมรู้มาดีกว่าว่ามีคนสงสัยการทำงานของตำรวจว่ามีใครสไนป์แค่นั้นแหละ พูดตรงๆเลยครับผมก็เลยอยากให้มาเคลียร์เลยเพราะไอ้พวกตำรวจที่เขาสงสัยยังอยู่กันผมกลัวว่าเดี๋ยวไม่ใช่มาเคลียร์ตอนที่เขาไม่อยู่แล้วมันจะลำบาก ก็ผมก็อยากให้เช็คเลยครับถ้าผิดจริงก็จัดการได้เลยครับ
เรียกพี่หลงเลยมันเริ่มจากเคสพี่หลงก็มันไล่ไปทีละคนเลย
ไล่มาเลยครับมีใครที่สงสัยบ้าง ใครที่อยู่ตอนนี้ก่อนก็ได้นะ
แกงเราใครโดนจับบ้างอ่ะก็อันนี้
ใช่ใครอยู่ตอนนี้ก่อนก็ได้สงสัยประเด็นของตัวเอง
เอาเคสผมลองเผื่อได้เป็นคนถ่ายรูปผมป่ะถ้าใช่ก็จบ
ผมเป็นคนไปเจอ
โอเคงั้นของผมจบแต่รอของพี่หลงเลยของพี่หลงน่าจะหนักสุดเห็นเขาบอก
ไม่ได้สงสัยอะไรผมใช่ไหม
ใช่ถ้าเคสผมลองเผื่อเป็นคนถ่ายก็จบแล้ว
ครับ
ไม่คือ มันต้องบอกแบบนี้ก่อน คือเรื่องอ่ะมันมีสองแบบ แต่เป็นเรื่องเดียวกันงงไหมก็คือทางฝั่งของประชาชนอ่ะหรือว่าฝั่งของคู่กรณีเนี่ยเขาไม่ได้มีการ มาอะไรกับผมเยอะเข้าใจปะแค่แบบว่าอยากให้ลองดูตัวนี้หน่อยแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปเล่าให้ใครฟัง แต่ทีนี้เนี่ยคือตำรวจสงสัยกันเองถูกไหม
แน่นอน
ไม่ครับ
เพื่อนร่วมงานเราสงสัยกันเองถูกปะ
ขอดูไปดูรูปในแฟนเพจผมก่อนไปดูสภาพแม่งสิ
ผมรู้อยากพี่
จะปลุกจะตื่นไหมเนี่ย
ยายพูด ว่าเดี๋ยวเขาจะมาตรวจสอบตำรวจว่ามีตำรวจสไนผมก็เลยสงสัย
แล้วปากล่างแม่งห้อยด้วยกันกูคิดว่าลิ้นไอ้เหี้ย
ไอ้กูขอเป็นเสียงไอ้โจ๊กคนนึงเลย
คือผมก็เลยสงสัยแล้วผมก็เลยอยากให้ตรวจสอบไปเลยครับ
เหี้ยโจ๊กคุยเลย
เพราะว่า
ไอ้ผมไม่คือตำรวจอ่ะที่ผมฟังมาคือตำรวจสงสัยกันเองไหนไอ้คนภาคเช้าที่มีคดีร่วมกันอยู่ไหนแยกออกมาดิ
เพราะฉะนั้นเราหลีก
เขายืนแยกเขายืน
แยกมาดิ
เราไปฟัง
เวนไปยืนอยู่ด้วยเลย
คนเยอะ
ได้แต่วันนี้
ไหน
แยก
ชื่ออะไรบ้างไอเวนมีเวนมีใครอีก
ไหนอ่ะ
เนี่ยมาโกโตะมาโกโตะ
กูนึกว่าไอ้เขียวไอ้ตัดโคตรเหมือนเลย
แล้วทุกท่านขยับ
สวัสดีครับ
ขยับความ
ไหนมีใครบ้าง
อันนี้ผมมาโกโตะครับ
ดีที่คุณนั่ง
ไอเวน
มีเวนครับมีเวนตอนเช้ามีเวน
ข้างหลังชื่ออะไร
อย่าฝืนเลยตาเหลือก
อาชาแล้วก็นิกกี้ครับ
อย่าตายไปเลยสัตว์
นิกกี้คือคนไหนวะ
คนที่พี่บอกว่าเนี่ยเหมือนเขียวอะไร
หน้ามึงแก่มากมึงไม่น่าชื่อนิกกี้เลยวะไม่เข้ากับหน้ามึงเลยวะ
นิโคลัส
เอาให้เพื่อนเพื่อนพูดก่อนเพื่อนเพื่อนพูดมา
ใช่เพื่อน
ถ้ารักเพื่อน อย่าอ้อมอย่ากักพูดให้หมดต้องเคลียร์ โทษหนักมันจะกลายเป็นเบาเข้าใจไหมอย่าทำให้เพื่อนรู้สึกอึดอัดทั้งสองฝ่ายอ่ะพูดไปเลย
อ่ะเดี๋ยวอันนั้นพี่จำให้ใครพูดครับพี่ ตำรวจเหรอ
พูดมาไอ้ที่สงสัยกันเองอ่ะพูดมาเลยผมอยู่นี่แล้ว
คือมันไม่ได้สงสัยกันเอง
ไม่พี่อันนี้ผมอธิบายก่อนตำรวจไม่ได้สงสัยกันเองแต่ว่า
มันสงสัยกันเองด้วย
ใครสงสัย
กันเอง
มันพูดชื่อมาก่อนแคนดี้มาแจ้งผมคือมันพูดชื่อขึ้นมาก่อนที่ผมจะบอกชื่อ
ไม่ใช่อันนั้นแค่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังที่เราเข้าใจผิดแล้วแค่เล่าเหตุการณ์ลำดับที่ตำรวจมาเล่าให้ฟัง
ยุ่งขนาดวะโทษทีผมเองงั้นผมผิดเองก็ได้
ตำรวจไม่ได้สงสัยกัน
ไอ้
คือตำรวจตอนนี้ตำรวจอ่ะมั่นใจว่าประชาชนสงสัยเพราะว่าก่อนที่จะจับอ่ะเขาพูดมาแล้วว่าสไนป์หรือเปล่าใช่ป่ะประมาณนั้นป่ะ
ไอ้นิกกี้
ทีเนี้ย
ครับ
ไอ้โบ๊ท
คู่กรณีนะเมื่อกี้นะแต่ถ้าสมมุติว่า
มาเคลียร์ให้มึงเลยเนี่ย
รู้สึกว่ามันอึดอัดหรือว่าอยากจะพูดหรืออะไรอย่างนี้แก้ต่างได้นะแต่ถ้าอยากสารภาพหรือว่าผิดหรือไม่ผิดเดี๋ยวว่ากันอีกทีโอเคไหมถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ผิดไปให้สุดสายเลย
ได้พลัง
โอเคปะ
รอบหนึ่ง
โอเคถ้าสมมติว่าคิดว่าตัวเองไม่ผิดเถียงเลยนะเพราะว่าผมต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเข้าใจปะ
รู้สึกว่ามัน
อันนี้คือนิกกี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะแต่ดีผมมีคลิปหลักฐานแบบชัดเจนผมจะให้ ไอเฉินดู
เข้ามาช่วยพูดดิ
ให้ผมดูให้สวิตตี้ดู เด็บอีกสองคนทำงานอยู่
ไม่รู้เรื่อง
บังทำเพื่ออะไรวะ
ที่บังทำเพื่อใครวะสัตว์
ใช่เหรอคือเดินมาช่วยจับคนนี้โดย
อ่ะเดี๋ยวจะส่งไปในกลุ่ม
ก็รู้แล้ว
แป๊บหนึ่ง
แจ็คเรามากอดกันไหมแจ็ค
หมายถึงว่าคนปลอมตัวเยอะแยะอะไรเงี้ย
แจ็ค
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดมานานมากแล้วโคตรนานนานมากแล้วเพิ่ง ซึ่งมันห่างหายไปนานมากแล้ว
เขาบอกว่ามีคลิปจากพี่จอนด้วยเนี่ย
ตอนคลิปจากหลักฐานของไอ้หลงไหล นาทีที่ 19.20 ใช่ป่ะวะ ใช่ป่ะ 19.20 อ่ะส่งไปในกลุ่มแอดมินแล้วแอดมินดูดิ
โง่ชิบหาย
มึงเล่าเหตุการณ์ก่อนว่ามันเกิด
เฮ้ยไอ้โจ๊กเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่กูแดกข้าว
อ๋อ
เล่าเหตุการณ์ดิไอ้หลง
เหตุการณ์คือ
ตับชาวติ้งเลยให้ดัง
ๆตอนนั้น เหตุการณ์คือก่อนนั้นคือไปไก่บางนี่แหละก็คือหนีตำรวจ หนีตำรวจหลุดแล้วแล้วไปนอกเมือง คือไปเติมน้ำมันกันปั๊มไอ้ไฮเวย์อ่ะเข้าใจไหม แล้วก็ กำลังขับเข้าเมืองเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ใช่เหรอไอ้บางตอนนี้ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ปะ
ยังไม่เปลี่ยน เปลี่ยนผมปะ เปลี่ยนผม
เปลี่ยนผมมาใส่หน้ากาก
เฮ้ยบอกมันสูบทีหลังแล้ววะเสียงมันเข้า ต่อ
แล้วก็จังหวะที่ขับมาออกจากปั๊มมาประมาณแป๊บเดียวอ่ะแต่ตอนนั้นอ่ะคือความเร็วผมอ่ะ ประมาณ200กว่าๆแล้วถ้าดูใน GoPro อ่ะ ใช่ ไอ้เนี้ยไอ้บางบอกเฮ้ยใช่ข้างหน้าเปล่าวะแต่ไอ้คำว่าข้างหน้า มันไม่ใช่รถตำรวจมันเป็นรถท้ายของประชาชน เสร็จสักพักหนึ่งปุ๊บทางซ้ายผมเห็นอะไรดำๆมาไม่รู้ แบบว่า ชะลอมาแล้วก็เลี้ยวหักเข้ามาหาผมเลย ใช่โดยที่แบบว่ารถมันไม่ได้แบบขับสวนทางกันแบบ โดยปกติ
แบบว่าเอ๊ะแบบว่าเอ๊ะ
คือแบบ
ปกติมันต้องเอ๊ะก่อน
คือไม่ได้ตามมาคือไม่ได้ตามมาว่ากันเถอะ
ใช่มันไม่ได้ตามมาคือมันไม่มีทางรู้ว่ามันเป็นไปไม่ค่อยได้
ไม่รู้ว่าเป็นรถพี่หลงง่ายๆ
ว่าจะเป็นรถผมอ่ะโดยแบบว่า
คู่กรณีคนนั้นของตำรวจชื่ออะไร นิกกี้เปล่า
ใช่ผมเอง
อ่ะคือนิกกี้หายใจลึกก่อนคือยังไม่มีใครกล่าวหาว่านิกกี้ผิดมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วแล้วคนที่ถูกกล่าวหาไม่ผิดก็มีผิดก็มีเพราะฉะนั้น ไปให้สุดถ้าไม่ผิดนะ เอาแบบคอขาดบาดตายไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าผิด ก็ยอมรับแต่ทีนี้คืออยากฟังเหตุผลก่อนอ่ะทีนี้ไอ้หลงมันพูดมาแล้วแต่เราพูดเหตุผลเราดิว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงทำไมมันถึง อะไรมันตกลงปรงใจให้เข้าไปตรงนั้นมีตรงนั้น
โอเค
เราลองพูดมันอ่ะ
ก็เหตุการณ์ก่อนที่จะไปถึงไอ้ที่คุณหลงกล่าวมาเนี่ยคือเมื่อผมเข้าประเทศมาใช่ไหม ก็ได้รู้ข่าวว่ามีแก๊ง ที่ทำตำรวจอ่ะ แล้วก็คือเขาก็เคยไปเขาเรียกผมไปไล่ไปดักรอตรงร้านหน้ากาก ซึ่งมีมาโกโตะแล้วก็อาชาเป็นพยานได้ เมื่อผมไปถึงอ่ะ แล้วก็คือเตรียมการเรียบร้อยพอสั่งเข้าปั๊บอ่ะก็เข้าไปแล้วผมอ่ะดันไปชนกับรถของ R32 สีดำเหลืองน้ำเงินของ New Gen แล้วซึ่งมีคนพูดออกมาเป็นเสียงของหลงไหลว่าชนได้เลยเหรอ โอเคทีนี้ตำรวจก็รู้แล้วว่าหลงไหลอ่ะ ได้ใช้รถของ New Gen ในการขับถูกไหมครับ แล้วก็ซ่อมอะไรก็เรียบร้อยก็ไล่ก็หลุดไปบางเทนถูกจับ หลงไหลก็ หนีต่อไปได้
จริงๆจริงๆมันชนได้เลยนี่พูดให้ฟังก่อน
แล้วพอ ผ่านไปสักพักมาโกโตะก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะขับเฮลิคอปเตอร์ไปเช็คที่กุญแจแดงไปยิงขึ้นรังสีความร้อนเพื่อดูว่ามีใครอยู่ข้างในไหม ผมที่แรกก็จะไม่ไปแต่ก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปช่วย ว่าเผื่อเจอภาคเผื่อเจอจะให้ผมเป็นภาคพื้นดินให้ พอผมขับออกไปเนี่ยเส้นที่เขาขับมาผมยังไม่เห็นนะผมขับไปปั๊บผมเห็น R8 ขับมาด้วยความเร็วฟับแล้วก็มี R2 ตามมาซึ่งเป็น R2 ของ New Gen ซึ่งก่อนหน้านี้อาชาก็พูดไปแล้วว่าเขาอะ ใช้รถ New Gen ในการหลบหนีถ้าเกิดเราเจอรถ New Gen เราก็สงสัย New Gen ไว้ก่อนละกันผมก็เลี้ยวหักมาแล้วก็มองNew Gen ผมก็เปิดไซเรนตามแล้วปรากฏ
ไม่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวคือก่อนที่ผมจะไปไฮเวย์อ่ะ มันมีช็อตที่ ในเมืองอ่ะผมขับรถ New Gen นี่แหละ คันนี้เลยคันที่ผมโดนจับไปแหละ กับไอ้หลง ตำรวจขับสวนกับผมความเร็วสัก40-60นี่แหละไม่มีหยุดตรวจเลยนะ
ใครครับอันนั้นผมไม่รู้
อันนี้ผมไม่รู้ว่าตำรวจคนไหนจะอันนี้ผมไม่รู้
แต่คือช็อตที่ไฮเวย์พอผมเห็นสวนปั๊บผมก็ขับตามก็เปิดไซเรนกะจะไปดูว่าใครเป็นคนขับแต่ปรากฏว่าดันหนีก็เลยวอเจ็ดนี่กำลังเสริมมาไล่เลยครับ แล้วก็หนีไปได้ผมก็จับไม่ได้รอบไอไฮเวย์
ต่อพูดไปเลย
หมดแล้วครับรอบไฮเวย์หมดเท่านี้
หลงว่าไป
ไม่มีอะไรอ่ะมัน
อะไรคือรอบไฮเวย์เขาจอดรถรออยู่แล้วเหรอ
มันคลายข้อสงสัยไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้จอดผมขับมาปั๊บผมเห็น R6 ขับมาผมมาแรงผมก็ชะลอเอี๊ยดเอ้ยไอ้เหี้ยรถใครวะแล้วไม่ออกมาเส้นนั้นผมก็สงสัยแล้วตามหลังมาด้วย32มองดีนิวเจนก็ยูเทิร์นรถกลับเปิดไซเรนไล่ปกติครับแต่ก็ดันหนีก็โอเคก็เลยเรียกกำลังเสริมว่าน่าจะเป็นนหลง ครับผม
มันมีจังหวะคนอื่นด้วยนะของใครบ้างอ่ะลอง
ของใครครับพูดเลย
ไม่ทันทำให้วันนี้ผมเจอนิกกี้บ่อยมากเลยจังหวะแลนด์มาร์คที่จับผมกับ
คือทั้งแก๊งอ่ะโดนคนเดียวกันจับหมดอ่ะ
ขับจิ้มเข้ามาตรงที่
ทั้งแก๊งนี่คือใครอ่ะผมจับหลงคนเดียวนะ
ก็เห็นพวกนี้ก็บอกโดนนี่พวกวิจอนพวกวอตเนี่ย
จอน
อย่างของผมนิกกี้เป็นคน
ผมมาโดนคนจับ
จิ้มผมตรงที่ว่าผมจีเด็กใต้น้ำถูกไหม ทั้งหมดอ่ะมี3คนยืนรวมกลุ่มกันอ่ะตรงตอนที่นิกกี้ได้
ผมไม่รู้อ่ะคือช็อตที่ใต้น้ำอ่ะพอผมว่ายลงไปถามทีเจได้ผมก็ไปตรวจบัตรผู้ชาย ไล่หาคนแต่ผมเห็นแค่ทีเจ แล้วก็มีวิทยุอ่ะแจ้งมาจากมาโกโตะว่ามี2คนอ่ะว่ายหลีกออกไปจากแก๊งที่จากกลุ่มที่
ก็ไอที่ว่าย
หลีกใต้น้ำครับ
ก็คือต่อหน้านิกกี้ซึ่งนิกกี้อ่ะพุ่งมาหาผมแล้วบอกว่าหวัดดีครับสุดหล่อถูกป่ะ
ไม่ช็อตไหนที่ผมพูดว่าเดี๋ยวครับหวัดดีครับสุดหล่อคือช็อตที่ผมว่ายลงไปแล้วผมเจอทีเจแล้วผมก็เจอผู้ชายว่าหวัดดีครับสุดหล่อ
ไม่น่าใช่ ทีเจนะคุณน่าอยู่คุณน่าอยู่คุณอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะ
ผมไม่รู้
มีคลิปนี่มันมีคลิป
คนที่ส่งบัตรประชาชนผมคือทีเจน่าจะทีเจถ้าจำไม่ผิด แล้วหวัดดีครับสุดหล่อผมก็เห็นคุณว่าหนีผมก็ไม่ได้อะไรถามว่าหยุดก่อนเลยขอดูบัตรประชาชนหน่อยแล้วผมก็ เพราะมาโกโตะก็เลยแจ้งว่ามีคนว่ายหลีกมาอันนี้ผมก็ตาม
ต่อไปตะบน
หน้าไปของวัดต่อ
แจ็คมาขอหยุดเลยนะ
วัดมาใหม่
ของผมก็คือมันเป็นแบบนี้ตรงที่ว่าพอผมไหว้โอเคสิ่งที่บอกเขาบอกคือที่มีคนวอจากฮอใช่ไหมว่าเห็น
ใช่ครับ
อยู่ทั้งหมด2คน
ใช่ว่ายแยกออกไป
โอเคพอผมโดนจับปุ๊บคุณตำรวจก็บอกว่ายังมีนะอีกหนึ่งคนนะตอนแรกก็บอกว่าผมก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมเขาแบบเขาถึงรู้ว่าตรงนั้นน่ะมีแค่ผมกับจอนอยู่ทั้งที่คนทำงานเดี๋ยวบอกผมขอพูดดูก่อนและในเมื่อตรงนั้นน่ะมันมีคนทำงานอยู่ประมาณนะ5-6 คนทำไมถึงมองว่าแค่2เพื่อนในกลุ่มเพื่อนผมอ่ะเขายังแบบ อาจแบบว่าอาจจะเนียนแบบว่าเนียนทำงานเนี่ยก็ได้แล้วผมขอถามคุณหน่อยว่าพอจับผม2คนเสร็จแล้วอ่ะคนที่ทำงานอยู่ ตรงนั้นต่อคุณได้ ไปเช็คบัตรครบทุกคน
ก็คือก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่ผมจะลงไปอ่ะมีเจ้าหน้าที่อ่ะไปถึงก่อนแล้วไปตรวจรถอ่ะมันคือชื่อของมันชื่ออะไรจอนนี่วอลเกอร์
ใช่ใช่
แต่วัดอ่ะถูกจับผมก็แค่สันนิษฐานว่าแล้วถอดที่ว่ายมา2คนกูผมขอโทษครับผมแค่สันนิษฐานว่าคนที่ว่ายออกมาน่าจะเป็นจอนนี่เพราะรถมันจอดอยู่ชายฝั่งแล้วว่ายออกมา2คนพร้อมกันแล้วเป็นวัด ผมพูดถูกไหม
ใช่
อ่า
ไม่มีอะไร
ที่บอกผมแค่สงสัยว่าพอจับผมเสร็จแล้วแบบแล้วคือคุณก็ไม่ได้สำรวจคนอื่นต่อผมคิดว่าเอ้ยเพราะผมขับอะไรมาครับขับอามาโชมา
ใช่
ตำรวจคือจะไม่คิดเลยว่าแบบผมอาจจะมากัน4 คนเลยก็ได้หรือแบบมา3 คนก็ได้แต่พอจับ2 คนเสร็จคือ
ก็คือพอช็อตที่ไล่ออก2 คนมันก็วุ่นแล้วไง
เข้าใจโอเคถ้าเป็นแบบนี้โอเคผมก็
เหตุผลนิกกี้ฟังสมเหตุสมผลทุกอย่างผมไม่ติไม่เลย
ผมก็เข้าใจ
ไอ้หลงว่าไง มันเป็นแบบว่า timing bad หรอแบบเจอตลอดเลยอย่างนี้หรอขยันหรือเปล่า
หลุดไป2-3 รอบแล้วเนี่ย
อย่างไอตอนอะไรนะที่คุณหลงบอกว่าช็อตสุดท้ายที่แลนด์มาร์กป่ะ
แลนด์มาร์ก
เนี่ยผมก็ถามให้นะผมก็ถามให้ว่ามันเป็นไงเขาบอกเขาอยู่กับเวรนี่ใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าไม่ได้มาแลนด์มาร์กที่แรกนะเขาไปตรวจที่แพ็คที่อะไรกันตรวจไล่ตรวจบัตรกันหมดเลยทุกคนที่ใส่หน้ากากให้ฮอสแกนด้วย ทุกที่ แล้วก็ไอหนึ่งอย่างที่ผมเป็นพยานให้ หนึ่งอย่างที่ผมพยานให้คือผมเข้าเมืองมาปุ๊บ แต่ผมเข้ามาทีหลังแล้วคือตอนนั้นคุณหลงน่าจะโดนจับไปหมดแล้วครับเหลือ3 คนตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยเหลือ3 คนแล้วที่ยังไม่โดน
ที่น่าสงสัย
แต่ว่า
คนที่ GoPro โดนหมดเลยครับแต่คนที่ไม่ GoPro ไม่โดน
สักคนด้วยนะ
อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ว่า ตอนผมเข้ามาเนี่ยตำรวจวอกันวุ่นมากแล้วก็ ไม่ไล่เคสอะไรเลย ไล่กันแต่เคสนี้อย่างเดียวยกเลิกทุกเคสทิ้งแล้วไล่กันตลอดไล่กันไม่หยุด หากันพลิกแผ่นดินไม่หยุดเลยครับ ก็ยังหาต่อไปก็ยังหากันไปเรื่อยๆ ใช่แต่อย่างของสตีฟเนี่ย แต่ถ้าสตีฟรู้เป็นผมนี่ก็คือมันเข้ามือ OC แล้วถูกไหมเพราะว่าเรื่องนี้ผมบอกให้ตำรวจเก็บเป็นความลับ
ผมถามหมอแคทครับหมอแคทเป็นคนบอก
อ๋อเขาเป็นคนบอกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เพราะจังหวะนั้นอ่ะผมอ่ะขอพี่หมวยออกไปตีกุญแจตู้แล้วผมตีตู้เสร็จผมก็เดินเข้าไปที่ตู้แล้วผมก็ได้ยินเสียงสตีฟคุยกับโจ๊กผมก็เลยเอ้าสตีฟนี่หว่า ผมก็เลยเล็งหน้าชัดๆว่าใช่ปะวะ อะไรเงี้ยพอใช่ปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจโทรหาควาว่าสตีฟอยู่
ตอนนั้นมันมีคนเห็นหมอแคทผมก็เลยถามหมอแคทดูว่าใครเขามากับเรา
คือไอ้ตีฟตัวตรงที่ว่าเผื่อมันดันไปตีตู้ที่นั่น
ใช่แล้วผมปลอมตัวเข้าไปไงผมก็แบบว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอะไรทำร้ายผมที่ตู้แล้วผมก็เลยแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าไป แต่ว่าผมนั้นสตีฟยืนคุยกับโจ๊กเลยช็อตที่ผมถ่ายนี่ปากยังอ้าอยู่เลย ใช่ผมก็เลยได้ยินชัดเจนผมก็เลยตัดสินใจบอกตำรวจแค่นี้ครับ
แต่จริงมันมี3ทั้งหมด3เรื่องเรื่องแรกไอ้หลงติดอะไรอีกวะคนอื่นมีอะไรไหมมีไหมไม่น่ามีนะ ถือถ้าสมมติว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง จริงแล้วตำรวจ โกหกอันนี้คือเราสมมตินะ โอเคตอนนี้เราไม่มีหลักฐานชัดเจนเพราะฉะนั้นเราก็ว่าไปตามเนื้อผ้า แต่คือจากที่ผมฟังเนี่ยคือมันก็สมเหตุสมผลดี เพราะฉะนั้นผมก็ไม่มีอะไรจะ สงสัยหรือว่าถามเพิ่ม นอกจากคู่กรณีจะมีไหม
ไม่มีครับผมไม่มี แต่เป็นจังหวะก็ได้ครับ
เขาพูด
บังเอิญ
ไม่เลยมันก็เหลือแค่ข้อเดียว มันก็เหลือแค่ข้อเดียวก็คือเหลือกูกับสกอตที่ไม่โดนแค่นั้นเอง
แล้วมึงบอกได้ไหมว่ามึงอยู่ที่ไหนหรือว่ามันลับมากไหมมันลับแบบลับจัดเลย
ไม่ลับหรอกผมมองว่า
ไม่
เอาจริงแค่ฮอบินไปอ่ะเจอแล้วถ้าบอกว่าเขาพลิกแผ่นดินหาจริงนะเอาฮอบินไล่ทุกที่อ่ะผมพูดเลยว่ายังไงก็เจอ
ไม่แต่เอาจริงคือที่พวกผมหากันตอนแรกพวกผมมาตัดใจตรงที่ว่า ผมเจอสตรีมผมคิดว่าสงสัยไม่ได้แอบหรือว่าแต่น่าจะปลอมตัวใช้ชีวิตตามปกติซึ่งมันตรวจสอบยาก
และฟังผมนะเผื่อผมอยู่ที่เดิม9ชั่วโมงโดยที่ผมไม่ไปไหน
ถูกต้องครับ
มีแค่
สองคนเลย
แต่เนี้ยผมไม่ทราบจริงนะแต่ว่า
มีแค่ออกไปเล่นกิจกรรมตอนบ่าย 3แค่ครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะลดความเครียดแล้วก็ออกมา
ถูกต้องครับ
อ่าฮะ
และ
อันนี้แต่ผมไม่ทราบจริงๆว่าอยู่ที่ไหนเพราะว่าผม
เกิดมาทีหลังใช่ไหมล่ะแล้วคนที่ตามเคสแต่เช้าคือใครอ่ะ
อะไรนะครับ
คนที่ตามเคสแต่เช้าคือใคร
ก็เนี่ยพวกเวนพวกนิกกี้
นี่ไอ้ที่อยู่แต่เช้าคือตอนนั้นมันมีลิตเติ้ลอะไรแล้วทีนี้อ่ะไอเวนไปประมาณหลังจับ คุณหลงไหลได้เนี่ย
เวนไปปุ๊บบ่าย 2ถูกไหมประมาณบ่าย 2
แล้วเวนอ่ะเวนสั่งไว้ก่อนว่าหาแล้วก็ตรวจบัตรทุกคนซึ่งตอนที่เวนอยู่อ่ะเวนให้ออกหาเลยให้ทิ้งเคสอื่นเพราะตอนนั้นตำรวจน้อยเขาทำอะไรไม่ค่อยได้ ครับแค่นั้นคือเราหา ก็คือเวนบอกให้ปล่อยเคสอื่น
จุดที่ผมหลุดกับตำรวจอะประมาณจุดละ5 นาทีครับที่ผมแบบคำนวณมา เจอนิกกี้ตลอด อย่างแลนด์มาร์กเนี้ยผมไม่ได้กิจกรรมมา เอามาเกียร์มาแลนด์มาร์กมาหาเกียร์ ยืนแป๊บเดียว ผมได้ยินเสียงรถตำรวจเข้ามาแลนด์มาร์กแล้ว แล้วก็พุ่งมาที่ผมเลย อาจจะด้วยเพราะผมใส่หน้ากากด้วยแหละครับ ก็เป็นไปได้อะ แล้วก็จุดไฮเวย์เหมือนกันหลุดแป๊บเดียวผมไปไฮเวย์ คือเมืองมันค่อนข้างที่จะ แต่เขาก็ไม่เหตุผลของเขาเพราะว่าเขาจะไปเช็คที่กุญแจแดงใช่ไหม
ใช่ใช่คือที่ฟังมาเนี่ยมันก็เลยแบบว่าไม่มีข้อสงสัยหรืออะไรเงี้ย
บังเอิญมาก
ได้ไปเช็คอันนี้คือไปเช็คทุกที่ใช่ไหมครับ
แค่ คันเดียวได้ไงแล้วมัน
แต่เรามีแต่คือเขาอธิบายไหมมีมูลไหมว่าทำไมเราถึงเช็คเขาถึงเช็คคันนี้ทำไมถึงเป็นคนนี้
ยังไงนะครับ
ที่เราอธิบายเมื่อกี้
อยู่ด้วยในช็อตนั้นน่ะใช่ไหม
ทำไมเขาถึงพุ่งเข้าไปหาเลยทำไมเราถึงเจาะจงว่าเป็นคนนี้
ที่แลนด์มาร์กเหรอ
ใช่
ก็ที่แลนด์มาร์กอ่ะคือพอไล่หลุดจากไฮเวย์ใช่ไหมก็มีการประสานวิทยุหาหมอว่าอยากให้หมอทุกคนเนี่ยความร่วมมือถ้าใครเข้ามารักษาเนี่ยตรวจบัตรทุกคนหมอก็ผมเข้าใจมุมมองหมอหมอก็ตอบมาว่า จะตรวจแค่คนที่ปิดบังใบหน้าโดยใส่ผ้าปิดปากหรือใส่เต็มใบก็โอเคก็มีเหตุผล ผมก็เลยโอเคงั้นเราไล่เช็คตามจุดทำงานก็ไปตั้งแต่จุดแพ็คจุดจีเหล็กในเมือง โรงพยาบาลไปผมก็ไปมาหมดกับ คุณเวนแล้วสักพักคุณเวนพูดมาว่าเอ้ย จำเคสบุญเรืองได้ไหม ที่มันหนีเข้าไปในแลนด์มาร์กอะแล้วมันไม่ไปไหนเลยมันใส่ผ้าปิดปากเดียวผมก็ไม่ได้เอะใจแล้วก็คุยขำๆผมก็เลยงั้นไปดูแลนด์มาร์คผมขับเข้าไปปั๊บมองซ้ายมองขวาชั้นล่างไม่เห็นมีอะไรนะครับ
ผู้ต้องสงสัยตกมาที่เวรครับตอนนี้
ก็ไม่ใช่
เล่น
แล้วก็ผมมองขึ้นข้างบนก็เห็นไอ้ตัวดำๆจมูกยาวๆอ่ะใส่ไอ้แก๊งเรียวไทม์มันอยู่แล้วก็มีคนอยู่มันประมาณ2คนก็เอ้ยข้างบนคนเยอะว่ะผมก็เลยเข้าไปดูก็เห็นเลยใส่หน้ากากอยู่3คนยืนเต่งกันเลยผมก็พุ่งเข้าไปฟับคุยกับคนซ้ายคนแรกที่ไม่ใช่หลงไหลก็ยืนอยู่หลังเกียร์ถูกไหมครับ ผมก็ถามว่าชื่ออะไรเขาก็อย่างงี้ก็คุยกันไปคุยมาแล้วก็ต่างคนก็
คุณพุ่งมาผมก่อนแล้วผมไม่ตอบ
ก็เห็นว่าใส่หน้ากากกัน3คนพุ่งมาผมบอกสวัสดีพ่อหนุ่มใส่หน้ากากเอ้ยปิดบังใบหน้าเนี่ยขอดูบัตรประชาชนได้ไหม
แต่มีคนพุ่งมาผมก่อนเลย
ก็มีรถผมคันเดียวอะที่แลนด์มาร์กอะ
แต่ไม่รู้ว่าใครลงมาแหละแต่ผมไม่ตอบไอ้เกียร์มันเลย
จะบอกอยากอุซุปปะวะ
เกียร์อะไรบอกว่าคอดับใช่ป่ะถ้าที่ผมฟังมา
ไม่ใช่
ลำคอดับหรืออะไรสักอย่าง
ผมบอกว่าน้องผม
ต้องถามเวรครับอันนี้เวรบอก
ไม่ตอนนั้นคุณเกียร์